อันนี้ก็ EP 2ครับ <laughs> ไล่เสร็จแล้วครับ นี่ครับผมชโลมน้ำแล้ว ครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองเทสกันดูครับผม นี่ครับข้างหน้า เบรกล้อตายเลย ลองขับดูครับผม โอ้โหเบรกล้อตายเลย ดูข้างหลังบ้างครับ โอ้โหข้างหลังก็ล้อตายแล้วครับ นี่ครับ ทำเสร็จก็น้ำยังเปียกอยู่เลยใช้งานกันดูเลยนะครับผม เสร็จแล้วต้องลองครับต้องเทสครับ นี่ครับขี่มือเดียวครับ เดี๋ยวเราไปลองเบรกถนนแบบนี้ดูทีว่าทัดแถลไหม โอ้โห สุดครับ ABS ครับเบรกแล้วล้อมันไม่ล็อกเลยนะครับมันก็ค่อยจับก็ค่อยปล่อยนะครับ อย่างนี้บิดมั่นใจครับผมเบรกใช้ได้นะครับ ใช้ดีด้วยนะครับ แรงครับแรง130ตัดครับแป๊บเดียว103เลยคันนี้ ถ้าเบรกไม่ดีผมไม่กล้าบิดขนาดนี้แน่นอนครับ โค้งด้วยครับข้างหน้า อันนี้ก็เปลี่ยนชุดแต่งนะครับปั๊มบนปั๊มล่างกระจกซิ่ง ท่อสูตรนะครับผมนี่ แล้วก็สายถักนะครับผม ปั๊ม4 pot ตัวเบลเลอร์เลยครับ นี่ก็เบรกหลังครับนี่เบรกหลังกำนิดเดียวอยู่แล้วนะครับ เบรกหน้าก็กำนิดเดียวนะครับ ตอนแรกไล่2วันไม่มานะครับ วันแรกติดตั้งนะครับวัน2ก็ไล่น้ำมันนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันมีหม้อ ABS อยู่ด้านหน้านะอันนี้ผมรื้อทั้งคันแล้วนะครับรื้อวิจัยหมดแล้วนะครับ ก็เวลาไล่อย่าลืมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับติดเครื่องไว้ได้ยิ่งดีนะครับบางคนไล่เป็นวันเปิดไว้สวิตช์กุญแจนะครับแบตหมดงานเข้าอีกนะครับ ก็ติดเครื่องไว้ด้วยนะครับสลับกันนะครับ ก็ไล่ไม่ยากนะครับ ไม่ต้องถอดปั๊มไม่ต้องอะไรเลยนะครับเพียงแต่ขยันหน่อยหนึ่งก็คือ บีบบีบย้ำย้ำย้ำเหยียบนะครับคล้ายๆรถยนต์อะบีบบีบแล้วก็ปล่อยไล่ลมบ่อยๆหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็มีหม้อ ABS ด้วยอยู่ข้างหน้านะครับก็เลยไล่ยากนะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็ไล่แป๊บเดียวครับคันนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับ งานชุดซ่อมบำรุงติดตั้งเบรก ABS นะครับ แล้วก็เป็น ABS อยู่แล้วนะครับเปลี่ยนปั๊มบนปั๊มล่างนะครับคันนี้ใช้สายถัก4เส้นเปลืองมากเลยนะครับจากข้างบนลงไปเนี่ยไปหาหม้อ ABS 2เส้นมาออกปั๊มเบรกอีก2เส้นแล้วสาย ก็ต้องย้ำหัวเองนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ก็ซื้อสายตามตลาดนี่แหละมาย้ำหัวเองนะครับผม ก็ใครสนใจมาแต่งก็สอบถามได้ครับ ผมรับทำทุกรุ่นนะครับ ลองเบรกดูอีกทีครับ โหยฟึดเลย ดีมากครับ เขาเรียกว่า ABS นะครับ เบรกเสร็จไม่ถลานะครับ มันจะตึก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 ตอดอยู่ที่มือตึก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 นะครับผมเวลากำเต็มที่อะนะครับ ล้อมันจะไม่ล็อกกระทันหันนะครับ ดีมากเลยนะครับผมขับนิ่มด้วยนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้กุญแจมาขับไกลไม่ได้ครับ ขับไกลเดี๋ยวงานเข้าครับ เดี๋ยวรถดับครับ เดี๋ยวหาว่าขโมยรถใครมาขับอีกครับ ไม่มีกุญแจนะครับ